สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องทิดยาวบ่าวอีสาน
สวัสดีครับ ทิดยาวบ่าวอีสานครับผม
มื้อนี้มาเบิ่งอีพ่ออัดไข่เด้อจ้า ลูกค้าสั่งสีแบบจัดเต็มพิเศษ นี่จ้า ไข่ 4 ขีด แบบใส่กล่องใหญ่ให้เลย
มาสั่งมึงด้วย 4 ขีดอีหลีบ่ เอาอันนี้ เอาตั้งนี่เพียง ตั้งนี่เพียง รวมกับตลับได้ 5 ขีดครึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ 5 ขีดครึ่ง
อีพ่อ อีพ่อเฮ็ดหยัง
อีพ่อสิสูบลมเข้าอันแนวฉีดน้ำ มันนั่นเด้
ห่าง
อันนี้มันห่างแล้ว อันนี้สูบแท้มันตายแล้ว กดบ่ลง ดัดแปลง ดัดแปลงเอาหัวจุกมอเตอร์ไซค์ หัวจุกยางมอเตอร์ไซค์มาใส่ แล้วก็สูบใส่ตัวบัด
อุ้ย มันพองขึ้นมา
ดัดแปลงสิแล้วพี่น้องเอ้ย ของแท้ จวด
โอ้โห
<laughs> โอ้ย สูบลมเข้าแล้วน้ำรั่วปูดออกมาเปียกเบิด ดัดแปลง เอาสูตรนี้เลยครับผม ผู้ใดมีพ้อปัญหาที่มันนั่นแล้วอย่าเพิ่มถิ่ม พ้อปัญหาลูกสูบมันตาย น้ำรั่วออกมา ดัดแปลงเลยครับ เอาเจาะรู เอาหัวจุกยางมอไซค์มาใส่ <laughs> ถึงนี้พอ เอามาใส่แล้วก็เอาสูบบ้าน สูบจักรยานเฮานี่มาสูบใส่พี่น้อง ได้คือเก่าครับ อ่ะ มาเบิ่งวิธีอัดไข่ อันมื้อนี้พี่น้องสั่งมาขีดหนึ่งพอดี อันนี้ได้เท่าไหร่ก่อน
5 ขีดครึ่ง
5 ขีดครึ่ง แสดงว่าลูกค้าสั่งมา 4 ขีด สั่งให้เพิ่น 4 ขีดครึ่ง โอ้ แถมครึ่งขีดพุ้นพี่น้อง หาใส่ได้ครับ ทั้งเติมทั้งแถม
มาก
พี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกระบวนการอัดมัน
อย่างแรกใส่อิหยังก่อน
อันนี้
ดิน
ดิน ดินนำบ้านเฮานี่ล่ะ เอามาผสมทรายนำมัน อันนั้น เก็บเศษไม้เศษไหลออก
ละ
ปกติ
โอ้
เพิ่นให้ฮ่อนนะครับ อันนี้มันฮ่อนบ่ได้ มันเปียก ฝนตกเด้ หน้าฝนครับผม หน้าฝนมันเปียก มันฮ่อนบ่ได้ ก็เลย ถ้าถามว่ามันได้บ่ ได้ เพราะว่าก็อัดมาหลายแล้ว ส่งให้ลูกค้าหลายต่อหลายคน เพิ่นก็ตอบกลับขึ้นมา ได้รับของแล้ว ฟักเป็นโตแล้วครับ ดีใจนำลูกค้านะครับ ที่เพิ่นสั่งมา ถ่ายรูปส่งมาเบิ่ง วิดีโอคอลเบิ่งนะครับ เพิ่นก็ปรึกษาหารือได้ตลอด โทรมานะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ บางเทื่อก็อาจสิรับโทรศัพท์บ่ทัน
ดินใส่หลายแท้
ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ติดภารกิจแหน่ โทรศัพท์เบิดแบตแหน่ ครับ หลังจากเฮาเอาดินใส่แล้ว เฮาเฮ็ดให้มันแน่นเลยครับ ถ้าเอามือกดจั่งซี้ มันก็นานแน่น ก็ทิดยาวใส่ เอาขวดเฮาเด้ลูก เห็นขวดบ่ลูก โอ้ นี่เด้ ทิดยาวใส่อันนี้ ขวด
ขวดก่อน
ตำเอา มันเป็นการเร่งให้เร็วขึ้นนะครับ เฮาก็สิได้เฮ็ดได้หลายขึ้น
ยังเหลืออีกสามตลับเด้อจ้า มาสิชั่งให้เบิ่งเด้อว่าตลับละจักขีด ป๊าด 2 ขีดกว่า อีแม่ก็ตื่มให้หลายอยู่ดอก เพิ่นสั่งไปแล้วเหลืออีกสองตลับ เพิ่นยังบ่สั่ง ถ้าไผต้องการอันนี้ ต้องการไข่ อันก็โทรมาเด้อจ้า แต่ว่าเบอร์โทรอยู่ไสล่ะ เอ๊ะ เออ นี่ไง ไผสนใจก็โทรมาหาน้องบูบิวได้เลยจ้า 0886190884 เอาอีกครั้งหนึ่ง 0886190884 จำไว้เด้อจ้า แล้วก็มื้อแลงอีพ่อก็สิเมี้ยนคอกตั๊กแตนทางหลังเฮาอีก ก็สิหลังบักใหญ่เลย อีพ่อบอกว่าคอกตั๊กแตนหลังเนี่ยได้ไข่เกือบโล ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรจองมาได้เด้อจ้า
ครับ หลังจากเอาดินอัดให้แน่นแล้ว เฮาก็ปรับเกลี่ยให้เสมอกันนะ เสมอกันเรียบร้อยนะครับ หลังจากอัดแล้วก็ฉีดน้ำใส่ก่อนนะครับ
ปุด
ฉีดน้ำให้มันชุ่มครับ ทุกขั้นตอน
หมุนติ้วๆ มาเล่นสงกรานต์นำดินเลย
นะ <laughs> ฉีดน้ำใส่นะครับ หลังจากฉีดน้ำใส่แล้วสิเอาขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวผสมกับทรายก่อสร้างเฮานี่ล่ะพี่น้อง สาเหตุที่ใส่ทรายตามศึกษาเบิ่งนะครับ เพิ่นบอกว่าถ้าทรายถืกแดด มันสิเกิดความอบอุ่นนะครับ ใส่จักเล็กน้อยพอนะครับ เพื่อให้มันอุ่น ให้มันได้อุณหภูมินะครับ ไข่ของเฮาก็สิได้บ่อเร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เอาลงโรยเลยครับ
ใส่โลด
ใส่โลด อ่ะ ใส่โลด ใส่แล้วก็เกลี่ยบางๆ ครับผม บ่ใส่หลาย พอไข่มันบ่ติดดินนะครับพี่น้อง บางเทื่อพี่น้องหาลางคนเพิ่นเอาไปแล้วนะครับ อาจสิติดภารกิจ ลืมฉีดน้ำจั่งซี้ มันสิแห้งนะครับ หลังจากมันแห้งติดดินแล้วเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ดินมาจับตัวแล้วมันสิแข็ง มันสิบ่ยากจั่งซี้นะ ทิดยาวก็เลยมาเปลี่ยนนะครับ เทคนิคใหม่นะครับ เอาขุยมะพร้าวฮองก่อนนะครับ อัดให้มันสีแน่นๆ จักหน่อย สาเหตุที่เฮ็ดให้มันแน่นนะครับ ข้อแรกเลยคือเวลา ตั๊กแตนมันฟักเป็นตัวออกมาเนี่ย มันสิหม่นขึ้นมาครับ บางตัวมันสิหม่นลงข้างล่าง ถ้ามันหม่นลงข้างล่างแล้วมันบ่ขึ้นมา มันสิไปตายอยู่ข้างล่างครับ บัดทีนี้สาเหตุที่เฮ็ดให้มันแน่นนี่คือ เวลามันหม่นลงไปปุ๊บ มันไปตำดิน ไปถืกดินแน่นๆ มันก็สิกลับทางหม่นขึ้นมาข้างบนคือเก่านะครับ อันนี้คือเทคนิคนะ เฮาซ้อมไปเบิ่งไปเรื่อยๆ เฮาก็สิรู้ว่าวัฏจักรของมัน สัญชาตญาณของมันเป็นแบบใดนะครับ หลังจากได้ที่แล้วนะครับ เอาไข่ลงอีหล่าเฮาบัดนี้
ลง
เท เทเลย
โอ้ my god
4 ขีดกว่า <laughs> 4 ขีดกว่าครับผม อัดให้เบิ่งสดๆ เลยนะครับ ปกตินะครับ ไข่มันสิยาวกว่านี้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าทิดยาวเนี่ย คือจั่งตัวนี้หักออกบ่เบิด มันสิยาวกว่านี้ อันนี้มันหักออกมาเนาะ มันสิมีอันยาวๆ ของมันเนี่ย มันสิมีอันฝ่ออยู่นี่ครับ มันสิมีอันฝ่ออยู่ ทิดยาวก็สิพยายามเอาออกเกือบทุกอันนะครับ ที่เด็ดออกก่อนที่จะสั่งให้พี่น้องนะครับ สิเอาอันฝ่อมันออกนะครับ นะครับ หักออก อันนี้คืออันฝ่อมันนะครับ ทิดยาวเลือกออกมานะครับ หลายเติบ โดยที่บ่สั่งรวมนะครับ คัดสรรเพื่อให้พี่น้องที่คัดสั่งมานะครับ มั่นใจเลยว่าบ่ได้ลักไก่นะครับ เฮ็ดด้วยความซื่อสัตย์อีหลีนะครับ เติม เทิงเติมเทิงแถม แล้วก็เอาฝ่อออกนะครับ อันใดสงสัยเฮาคัดให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก่อนที่สิสั่ง ก่อนที่สิสั่งสินะครับ ทิดยาวก็ฮ่อน ร่อนเอาทราย ร่อนเอาทรายนะครับ เนี่ย ที่ร่อนไข่ออกนะ ร่อนออก ร่อนออกให้ทรายออกนะครับ แล้วก็จั่งสั่งให้พี่น้องนะครับ บ่ได้สั่งเทิงทรายเทิงหยังเด้พี่น้อง แบบเฮ็ดให้มัน ให้พี่น้องเชื่อใจได้นะครับ นะ หลังจากเฮาใส่ไข่ กระจายไข่ เกลี่ยไข่ให้มันเต็มถาดแล้วนะครับ ทิดยาวก็สิฉีดน้ำอีกรอบนึงนะครับผม ฉีดให้เปียกเลยครับผม ฉีดให้เปียกเลย ก่อนที่เฮาสิเอาขุยบักพร้าวลงนะครับ ขั้นตอนที่ 3 <laughs> เอาหลังจากเอาไข่ใส่แล้วเนาะ
เปียกมันฝนเลย
เปียกพอดีแล้วนะครับ สุดท้ายกลบด้วย
มะพร้าว
ขุยบักพร้าวนะครับ เอาใส่รถ เอาใส่ กลับใส่รถ ใส่เร็วๆ ทีแรกทิดยาวเอาใส่เกือบเต็มนะครับ มันหนา แล้วก็ลองเฮ็ดบางเบิ่ง ระหว่างหนากับบางบัดทีนี้ มันบ่พอ เอาลงเบิดนี่เลย เอาลงเบิดเลย ระหว่างหนากับบาง บาง โตมันสิเกิดขึ้นมาเสมอกว่านะครับ ออกมาเร็วกว่า ถ้าหนาเนี่ยมันสิค่อยขึ้นมานะครับ เกิดบ่พร้อมกัน ก็เลยสรุปแล้วเฮ็ดบางเกิดคือกัน
หมดแล้ว
หมดแล้ววะลูก
หมดแล้ว
เออ บ่พอซ้ำพี่น้องเอ้ย
ได้เฮ็ดใหม่
ได้ไปเอามาใหม่ อีหล่าไปตักเอาไป นั่นน่ะ อยู่ในถุงนั่นเด้อลูกเด้อ หลังจากอัดตัวนี้แล้วนะครับ ก็สิเอาไปอบ อบไว้ให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ ทิดยาวเอามาอบไว้ให้ อันนี้เพิ่นจะสั่งจองแล้วครับผม อบไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยนะครับ พร้อม อบได้ที่แล้วนะครับ ก็สิส่งให้เพิ่นนะครับ อยู่ตลับนี้ ตลับนี้เพิ่นสิมาเอานะครับ ตลับนี้เพิ่นสิมาเอาเองนะครับ มันมีอยู่สองตลับนะครับ ทิดยาวสิได้ส่งไปเพิ่นทางไกลพุ้นน่ะ พี่น้องทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ มุกดาหารเพิ่นสั่งมา ก็สิได้ส่งให้เพิ่นนะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางมารับเอง เพิ่นก็อยากมาเบิ่งฟาร์ม มาเบิ่งฟาร์มนำ เบิ่งวิธีเฮ็ดคอกแหน่ ขั้นตอนการเลี้ยงการหยังนะครับ เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ออก หาลางคนมาเบิ่งสามรอบแล้ว ก็ยังกลับคืนไปก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้ ก็ขึ้นมาเบิ่งใหม่นะครับ มาแล้วบ่ละ มา มา มา
แล้วบ่ฮู้ว่าสิเอามาเท่าใดก็เลยเอามาหลาย
โอ้ คือหลายแท้นี่ อีหล่าไปตักเอาทรายเด้อไปลูก ตักเอาทรายอยู่ในถุงนั่นนะ อันซุมนี้มันอัน เฮาฮองไข่แล้ว อันหามันเกิดเชื้อรา บ่เป็นตาผสมใส่ครับ ต้องไปเอาที่
ปลอดภัย
ปลอดภัย หลังจากเอามาแล้ว ได้ที่แล้วครับผม ก็สิผสมน้ำให้ชุ่มนะครับ ให้เปียกเลยนะครับ
ห้ามห้าม
ห้ามห้าม ลมเบิด เติมลมก่อน
โอ้โห
น่าน เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวใส่น้ำก่อนครับ
อีพ่อเฮ็ดเหมือนขี้งัวเลย ตันๆ ต่อไปอีพ่อสิใส่ทรายบ่
ใส่ทราย กับอย่าให้มันมีขี้หินนะ เอามาโรย โรยลงมาแล้ว
โรยเกลือ
โรย โรยทราย โรยทรายลงเลย โรย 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 โรยหลายๆ โอ้ย อย่าใส่เบิดก่อน <laughs> มันสิเป็นก้อน มันสิบ่กระจาย เออ มันสิบ่กระจาย โรย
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 โรยให้ขี้ควาย
เฮ็ดประมาณนี้
กินเบียร์
ครับผม ก็ใส่ลงไป
สีมันก็เข้มกว่าเดิม และอีกสาม
เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้าย
สีดน้ำ
สีดน้ำ
ชุ่มชื้น
นะ อีหล่าสีด สีดเลย เข้าไป ก็เหรอ พร้อมอบ
อบ ไหนที่อบเรา
พร้อมอบ
อบ
มาเลย อบเลย นี่ อันนี้ลูกค้าจะมารับเองกับฟาร์ม หลังจากอบให้เพิ่นได้ประมาณ 4 วัน เพิ่นสิมาเอานะครับ เพิ่นมาอบไว้ให้เพิ่นแหน่นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ทิดยาวก็สิใส่อบไปเลย มื้อนี้ 9 โมงแล้วยังบ่ทันนั่น มีขี้ฝ้าหลายนะครับ 9 โมงแล้ว แดดก็ยังบ่ทันได้กล้าอยู่ ก็สิอบต่อไปอีกนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้
อีพ่อ อีพ่อบ่อัดต่อวะ
ฮะ เนี่ย เออ ก็สิอัดอยู่ ลาคุณผู้ชมก่อนมื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับ ทิดยาวกับบุ๋มบิ๋มนะ ก็สิขอลาไปก่อนนะครับ หลังก็สิอัดไข่ซุมนี้ต่อให้มันแล้วนะครับ อบไว้เพิ่นเนาะ ยังอยู่สองตลับนะครับ ตอนนี้ว่างอยู่สองตลับ มื้อแลงทิดยาวก็สิเก็บคอกนี้นะครับ ประมาณเกือบโลพุ้นละนะครับ แล้วก็สิอัดต่อไว้อีกเนาะ สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากได้ไข่ตั๊กแตนไปเลี้ยงนะครับ โทรเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาทางเพจ ทางยูทูบนะครับ หรือว่าสิเป็นเบอร์ที่น้องบุ๋มบิ๋มบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า